สวัสดี ครับ มื้อนี้ก็พ้อกับช่องบ่าวยงค์คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ เราอยู่อำนาจนะครับ บรรยากาศตอน เที่ยงเลยครับนี่ <laughs> มืดอื้อคือเลย ฝนสิตกเลย มื้อนี้ครับเลยได้ มีโอกาสนะครับ มาส่งรถเกี่ยวนะครับ มื้อนี้ก็ อยู่อำเภอเมืองอำนาจนะครับ นี่นะครับเป็น DC เจ็ดสิบ g Pro นะครับ รุ่นหลังเมษานะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ เสียสิทธิพิเศษนะครับ สำหรับคันนี้ โปรโมชั่นดีนะครับช่วงนี้ครับ ผู้ใดสนใจนะครับ หน้าเกี่ยวแล้วครับ เขากำลังเหลืองนะ ผู้ใดหารถเกี่ยวนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าอยู่ส่วนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ก็ออกได้นะครับ มื้อนี้เราอยู่ตำบลโนนน้ำแท่งนะครับ อำเภอเมืองอำนาจ นี่นะครับ เพิ่นพอเป็นเป็นลูกค้าเก่าแทรกเตอร์นะครับ L O เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ แล้วก็พอแล้วมีเครื่องอัดอีกนะครับ ตัวหนึ่ง งานให้นะครับ ตัวนี้ พอเราก็เฮ็ดให้มันพอ ครับผม ก็ ฝากไปยังผู้ใดอยากได้นะครับรถนะครับ ไปใช้งานนะครับก็ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ <coughs> บ่ว่าอยู่ส่วนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ก็ ออกได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละบ่หลายดอก คลิปหน้าก็รอชมคือเก่านะครับ ว่าผมสิไปส่วนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดเนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ